โอเคอ่ะประมาณนี้นะ เอาแบบถ่ายกันแบบเรียวๆเลยนะผู้ชมนะ สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับเผอิญเผอิญผู้ชมอย่างนี้ มีผู้ชมที่ได้รับความเดือดร้อน ใช้คำว่าเดือดร้อนนะ ก็คือจากกรณีที่ช่องของผมนะครับโดนแฮ็กนะครับ ช่องคุณพ่อจอยโดนแฮ็กไปนะ แล้วคลิปที่ผมสอนเกี่ยวกับการทำบ่อนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ยังกู้คืนอะไรไม่ได้นะครับ รวมถึงช่องก็ก็ยังไม่ได้กลับมานะผู้ชมนะ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมานะครับ ก็ทำให้มีผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่กำลังก่อสร้างก่อสร้างบ่อตามนะครับ ทั้งบ่อปลาทองบ่อปลาคาร์ฟแล้ว แล้วงานมันติดขัดนะ ก็จะมีมีผู้ชมที่พิมพ์ขอความช่วยเหลือมาในแชทนะครับของแฟนเพจ Facebook คุณพ่อจอยนะครับ คราวนี้ก็ก็ผมได้พยายามผมใช้คำว่าผมได้พยายามที่จะติดต่อกับทางทีมงาน Gmail นะครับ เพื่อที่จะกู้คลิปเหล่านั้นรวมถึงช่องของผมกลับมานะครับ แต่ระหว่างนี้ผมคือผมไม่รู้ว่าจะจะไม่ได้มาเมื่อไหร่ไง ก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปแบบนี้แหละนะครับ แล้วอธิบายให้ผู้ชมนะครับ ได้เข้าใจกันแบบแบบรวบรัดตัดตอนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรพี่เจมส์เขียนแบบ
ครับ
เขียนแบบคร่าวๆให้ผู้ชมได้ดูนะ ประมาณนี้นะเออพอดีผู้มาสวัสดีผู้ชมก่อน <laughs> มาดูหน้ามาดูหน้าพี่เจมส์ก่อน
ครับ
สู้ไปผู้ชมสู้ไปนะครับ ผมยังไม่ยอมแพ้หรอกนะครับ ก็คร่าวๆนะ เอาเอาข้อมูลคร่าวๆของการโดนแฮ็กครั้งนี้นะครับอ่าโดนแฮ็ก Gmail ไปนะครับ Gmail นั้นผูกกับช่อง YouTube ไว้นะ แล้วก็มีการแก้รหัสนะครับ แก้รหัส password แก้เบอร์มือถือติดต่อนะครับ แล้วก็เข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงช่อง YouTube คุณพ่อจอยนะครับ ลบคลิป หรือเขาอาจจะแค่ปิดความเป็นส่วนตัวไว้ อันนี้ผมไม่รู้แต่ขอให้เป็นประเด็นหลังแล้วกันนะครับ แต่แน่ก็คือตอนนี้คลิปในช่องจาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เป็นศูนย์นะ แล้วก็ช่วงประมาณห้าทุ่มไหมก็จะมีการโพสต์คลิปที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับทำให้ช่องโดนโดนลบทิ้งไปนะครับ แต่ว่าก็เบื้องต้นนะผมดำเนินการแจ้งไปกับทาง Gmail แล้วว่าว่าผมโดนแฮ็กครับ ขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมได้อีเมลกลับมาแล้ว ได้อีเมลนะ อีเมลได้อีเมลกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าช่องช่อง YouTube ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้กลับขึ้นมานะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไป ดังนั้นก็ระหว่างนี้เดี๋ยว พบกันเจอกันที่ช่อง วี สอง นี่แหละนะครับคุณพ่อจอย Papa Joy v สอง นี่แหละ ยังพูดคุยกันยังให้ความรู้กันได้เหมือนเดิมแล้วก็หวังว่าผู้ชมจะจะยังสนับสนุนเราสองคนพ่อลูก แบบนี้ต่อไปนะ ครับ อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง อ่าเรื่องของการ ทำบ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาทองนะนะครับ จะให้กู้คลิปเดิมกลับคืนมาเลยผมว่ามันก็ ก็ลำบากอยู่อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะจะสอนว่าวิธีการออกแบบ บ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาทองนะครับเราจะต้องออกแบบแบบไหนนะครับคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าจะมีผู้ชมที่ไม่เข้าใจหลักๆเลยส่วนใหญ่นะก็คือรูปทรงพื้นที่พื้นที่ของของของผู้ชมในการที่จะไปก่อสร้างมันไม่เท่ากันใช่ไหมแล้วรูปแบบของบ่อมันก็ไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากันบางคนรูปทรงบ่อมันก็จะเป็นทรงยาวบางคนทรงบ่อมันก็เป็นทรงสั้น การที่ผู้ชมจะจะยึดแบบตามแบบบ่อปลาของผมเลยมันมันไม่ได้ไง นะครับดังนั้นก็เลยเดี๋ยว สอนเขียนแบบเลยสอนเขียนแบบให้เข้าใจกันง่ายๆใน จะพยายามให้จบภายใน แปด เก้า นาที สิบ นาทีประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดติดตรงไหนตรงไหนไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยวคอมคอมเมนต์คอมเมนต์คุยกันอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปเรื่อยๆนะสำหรับช่องนี้นะ จนกว่าจนกว่า ช่องช่องหลักจะกลับมา สาธุ สาธุจริงๆขอให้ขอให้ได้กลับมาจริงๆนะผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันไปดูเนื้อหากันเดี๋ยวสอนเขียนแบบด้วยกระดาษเลยเนี่ยผมเตรียมกระดาษไว้แล้วนะครับ อย่างนี้เลยเอากันอย่างนี้เลยวันนี้ครับกระดาษกับปากกาแค่นี้ ออกแบบเป็นออกแบบเองเป็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอแรงผู้ชมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วผู้ชม คือตอนนี้พอช่องหลักมันหายไปนะครับเวลาผู้ชมค้นคำว่าคุณพ่อจอยหรือคุณพ่อคราฟในใน Google ใน Google ใน YouTube อ่ะมันไม่ขึ้น นะครับดังนั้นผมขอแรงผู้ชมพิมพ์พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างแฮชแท็กแฮชแท็กคุณพ่อจอยนะครับหรือแฮชแท็กคุณพ่อคราฟพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับหรือทั้งสองเลยยิ่งดีผู้ชมคุณพ่อจอยแฮชแท็กคุณพ่อจอยแฮชแท็กคุณพ่อคราฟเว้นวรรคนิดนึงนะครับแค่นี้เป็นการช่วยแล้วผู้ชมแค่นี้เป็นการช่วยแล้วแล้วก็ถ้าเกิดผู้ชมกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ก็เป็นการช่วยแล้วเช่นเดียวกันนะครับโอเคเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับก็ ไปไปดูเนื้อหากันเลย โอเคไม่มั่นใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะผู้ชมนะเดี๋ยวลองดูนะครับ หลักการง่ายๆอย่างนี้ครับผู้ชมการที่ผู้ชมถามมานะครับว่าเราจะออกแบบบ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาทองยังไงนะครับ ผู้ชมต้องดูก่อนนะว่าว่าบ่อของผู้ชมนะครับไม่ใช่พื้นที่ของผู้ชมนะครับ จะสามารถสร้างบ่อได้ในรูปแบบของสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรง ทรงเขาเรียกว่าทรงสั้นหรือทรงยาวนะ ยกตัวอย่างนะครับ บ่อทรงสั้นนะ โทษโทษทีฮะ บ่อทรงสั้นนะอาจจะเป็นได้พื้นที่ประมาณนี้นะครับ หรือบ่อทรงยาวอาจจะได้พื้นที่แบบนี้นะครับก็คือได้ ด้านแคบเนี่ยแคบๆนะ แต่ว่า ทรงมันจะยาวนะครับ คราวนี้มันต่างกันยังไงล่ะพ่อจอย คือ ผู้ชมน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเวลาเราจะทำบ่อปลานะครับเราจะต้องมีการกั้นกรองนะครับแล้วเราจะกั้นกรองที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อนะครับ กรองที่มาตรฐานนะครับควรมีขนาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บ่อทั้งหมดนะครับ พูดง่ายก็คือประมาณแบ่งสามส่วนแล้วเลือกมาหนึ่งส่วนนะสมมติอ่ะ บ่อเรานะครับเป็นทรงนี้สมมติบ่อเราโทษทีนะฮะมือผมโดน บ่อเราเป็นทรงนี้นะครับ เราจะกั้นกรองใช่ไหมเราก็แบ่งบ่อเป็นสามส่วนนะครับอ่าส่วนเท่ากันคร่าวๆนะคร่าวๆนะ แล้ว นี่เราแปลว่าเนี่ยหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนนะครับแบ่งครึ่งอย่างนี้นะ ฉะนั้นเราควรจะกั้นกรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ กั้นตรงนี้ครับผู้ชม อ่ะแล้วเราก็มาแบ่งช่องกรองเป็นสี่ส่วนได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยนะอย่างนี้นะ แล้วเราก็เดินท่อสะดือนะครับเดินท่อสะดือ จากตรงนี้นะ มาที่กรอง ช่องแรกอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะให้เป็นกรองช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ติดตั้งปั๊มน้ำที่ช่องนี้เพื่อที่จะดันน้ำกลับเข้าสู่บ่อเลี้ยงแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดผู้ชมไม่ชอบหัวเจ็ตเดียวนะครับผู้ชมก็เดินท่อตรงนี้มาเพิ่มอีกจากปั๊มน้ำตัวเดิมนี่แหละนะครับเดินอ้อมมาไว้มาฝังไว้นะครับ แล้วก็มาใส่ฝั่งนี้เพื่อที่ให้น้ำออกอีกฝั่งนึงอย่างนี้นะครับน้ำก็จะวนละ อันนี้คือผู้ชมน่าจะน่าจะพอเข้าใจกันแล้วแหละนะครับจากคลิปคลิปเก่าคือคลิปคลิปเก่านะครับที่ช่องโดนแฮกไปนะครับ ที่ตอนนี้กำลังพยายามกู้กลับคืนมานะ คราวนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นบ่อทรงยาวแบบนี้ ผู้ชมดูนะบ่อทรงยาวแบบนี้ถ้าเกิดเราใช้หลักการเดียวกันในการทำนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พื้นที่กรองคือสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อใช่ไหมแบ่งเป็นสามส่วนคร่าวๆนะ เท่านี้ใช่ไหมเท่านี้นะ นะครับ แล้วเรากั้นอย่างนี้ใช่ไหม พื้นที่กรอง นี่พื้นที่บ่อนะครับ บ่อเลี้ยงนะตรงนี้บ่อเลี้ยงตัวนี้เป็นพื้นที่กรองนะผู้ชมจะสังเกตอะไรไหมถ้าเกิดเราจะแบ่งสี่ส่วน แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ มันแบ่งไม่ได้แล้วนะผู้ชม เราจะได้พื้นที่ในการดูแลรักษาช่องกรองที่แปลกประหลาดมากนะครับคือทั้งแคบผู้ชมลองคิดภาพนะสมมติตรงนี้มันเมตรหนึ่งอะ นะครับ ครึ่งหนึ่งคือห้าสิบเซนครึ่งหนึ่งคือยี่สิบห้าเซนนะยี่สิบห้าเซน ยี่สิบห้าเซนยี่สิบห้าเซนนะครับ แต่ว่ายาวไปสักสมมติตรงนี้สามเมตรอะสมมติตรงนี้สามเมตรนะครับ ตรงนี้ก็แปลว่าหนึ่งเมตรใช่ไหมคือหนึ่งเมตรคูณยี่สิบห้าเซน บำรุงรักษายังไงอะนะครับจะใส่กรองยังไงจะเดินท่อจะวางฝากท่อยังไงมันพื้นที่มันแคบจนไม่สามารถทำงานอะไรได้นะครับ แล้วเราจะทำยังไง อ่ะ ผมฝากอันนี้ไว้ก่อนนะ วันนี้เราคุยกันแบบง่ายๆแล้วนะผู้ชมนะเออผมมีมีไอเดียว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมได้ช่องผู้ชมถ้าเกิดผมได้ช่อง ช่องคุณพ่อจอยกลับมานะครับที่มี หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน sub อ่ะ ผมอาจจะไลฟ์สดนะผู้ชมนะผมอาจจะไลฟ์สดเพื่อเป็นอาจจะเป็นการแนวคุยกันในแนวทางเรื่องของบ่อปลาเรื่องของวิธีการดูแลรักษาปลาอะไรพวกนี้เนาะ ผู้ชมจะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับยังไงผู้ชมคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าเห็นด้วยไหมนะอยากให้ผมอยากให้พ่อจอยไลฟ์สดไหมนะ แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องช่วยกันนะช่วยกัน อวยพรช่วยกันภาวนาว่าขอให้ผมได้ช่องนั้นกลับคืนมาด้วยนะเพราะว่าช่องนี้ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งสมัครไปไม่กี่วันเองนะครับอันนี้เป็นช่องสำรองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่ยังไม่ได้กด sub ช่องสำรองไว้นะครับรบกวนเลยผู้ชมกดตอนนี้เลยนะครับกด sub กด กระดิ่งนะครับ ให้เรียบร้อยนะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ อ่าเรามาดูกันต่ออ่าผู้ชมดูทรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวาด copy จากขนาดเดิมเลยแล้วกันนะครับ บ่อเป็นทรงยาวอย่างนี้ใช่ไหม แบ่งสามส่วนใช่ไหม แล้ว กั้นกรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บ่อนะครับ วิธีการง่ายๆสำหรับการทำบ่อปลาทรงยาวแบบนี้นะผู้ชมผู้ชมกั้นกรองแบบนี้สิ นี่ เป็นไงครับ ง่ายขึ้นไหม ถ้าตรงนี้มันหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรช่องนี้ก็คือห้าสิบเซนห้าสิบเซน ห้าสิบเซนห้าสิบเซนทำงานง่ายขึ้นไหม ง่ายกว่าไอ้ยี่สิบห้าเซนพวกนี้ไหม นะครับแล้วจะเดินท่อสะดืออย่างไรล่ะพ่อจอย ง่ายมากผู้ชมผู้ชม อ่าตรงนี้เป็นกึ่งกลางบ่อนะสมมติตรงนี้เป็นกึ่งกลางบ่อนะครับแล้วเราทำ slope ใช่ไหม เราทำ slope เพื่อให้ของเสียไหลลงกลางสะดือใช่ไหม ผู้ชมเดินท่อฝากไว้เลยจากตรงกึ่งกลางบ่อเลี้ยงนะครับเดินท่อมาเลยมาไว้ที่ช่องแรกอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับเดินท่อเส้นเดียวมาไว้เลย แล้วยังไงต่อ ผู้ชมก็วางวางแผนให้ช่องนี้เป็นช่องหนึ่งไงครับ ช่องนี้ช่องสองไงครับช่องนี้ช่องสามไงครับช่องนี้ช่องสี่ไงครับแล้วก็ติดตั้งปั๊มน้ำช่องนี้ครับ วิธีการทำงานก็คือ ท่อสะดือดูดน้ำจากบ่อเลี้ยงนะครับเข้ามาที่กรองช่องแรกใช่ไหม นะครับแล้วก็ ล้นข้ามครับล้นข้ามมากรองช่องที่สอง ลอดใต้ครับอันนี้ลอดใต้นะลอดใต้มากรองช่องที่สามนะครับล้นข้ามมาอีกทีนึงช่องที่สี่นะครับแล้วก็ติดตั้งปั๊มน้ำช่องนี้เพื่อดันน้ำกลับไปยังบ่อเลี้ยงนะครับหรือ เดินท่อมาอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับเพื่อ อ่ามาอีกฝั่งนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันน้ำมาที่บ่อเลี้ยงเพื่ออยากให้เราอยากให้น้ำเป็นน้ำวนนะ แล้วก็ติดตั้งสะดือเอ้ยไม่ใช่พูดผิดติดตั้ง skimmer เราติดตั้งช่องนี้ครับชมติดตั้งที่กรองช่องแรกนะครับติดตั้งที่กรองช่องแรก ความสูงจาก จากผิวน้ำลงไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็ฝังท่อไว้เลยฝังท่อไว้ที่กรองช่องแรกเลยไม่ต้องติดตั้งปั๊มอะไรนะครับ การที่เราติดตั้งปั๊มเราติดตั้งแค่แค่กรองช่องสุดท้ายเท่านั้นนะผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะมีการดึงน้ำกันมาเองนะครับจะเกิดแรงดูดเองอัตโนมัตินะครับจะเกิดแรงดูดไปยังสะดือจะเกิดแรงดูดไปยัง skimmer เองนะ อันนี้หลักการง่ายๆนะครับผู้ชมแล้วคราวนี้ผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดมันบ่อมันเป็นทรงนี้นะครับ อ่าแล้วจะ ทำท่อท่อชักยังไงล่ะ ง่ายๆเลยผู้ชมอันนี้มันรกแล้วเดี๋ยวผมวาดใหม่เลยแล้วกันนะผมผมจะวาดใหม่โดยที่ไม่ไม่ระบุเรื่องของ การ เดินลอดเดินล้นอะไรอย่างนี้นะ อ่ะดูกันอีกครั้งนะครับ กรองช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ใช่ไหมผู้ชมโอ้ยไม่เห็นใช่ปะโทษทีนะ กรองช่องหนึ่งนะครับช่องสองช่องสามช่องสี่นะครับ สะดือท่อสะดือท่อสะดือนะครับ ช่องหนึ่งใช่ไหมช่องสองช่องสามช่องสี่นะ ท่อชักทำได้เหมือนกันผู้ชม เราก็รวมท่อชักมาไว้ที่ ช่องแรกนี่แหละครับผู้ชม ง่ายๆเลยนะ ผู้ชมก็เดินท่อนะครับ ฝังไว้ใต้พื้นหนึ่งเส้นนะครับ ไว้ใต้พื้นหนึ่งเส้น ไว้ใต้พื้นหนึ่งเส้นแบบนี้ก็ได้ครับแล้วเราก็ใส่ท่อชักเสียบเข้าไป ที่กรองช่องนี้ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ หรือผู้ชมจะไม่ต้องใส่ช่องนี้ก็ได้ ท่อนี้ไม่ต้องมีก็ได้ เดินแค่ช่องนี้ช่องนี้กับช่องนี้ให้ต่อกันไว้ก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าช่องนี้มันเป็นท่อลอด นะครับพอท่อลอดเนี่ยน้ำสองช่องนี้จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะรวมกันแล้วอัตโนมัติแม้จะแม้จะไม่ได้รวมกันแบบถึงระดับพื้นผิวเลยนะครับมันจะสูงท่อลอดเราจะทำให้สูงกว่าพื้นมาสักประมาณนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ถ้าเกิด มีความจำเป็นหรือไม่อยากให้มัน รกพื้นที่นะครับหรือเกะกะหรือรู้สึกขี้เกียจ ก็ใช้ท่อชักแค่เดินท่อชักไว้แค่แค่นี้ก็ได้นะครับแค่สองอันก็ได้แต่จริงๆแล้วสามเส้นก็จะดีกว่าแหละนะครับ นี่คือหลักการนะครับสำหรับการออกแบบบ่อปลานะครับ แบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ใช่สี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงสั้นนะครับ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทรงยาวนะครับแตกต่างกันอย่างนี้นะผู้ชมนะแตกต่างกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดผู้ชมชอบนะ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ยังไงกดไลค์ให้หน่อยนะ กดไลค์ แล้วก็ใครที่ติดตามมานะครับ ติดตามมาจากช่องคุณพ่อจอยนะครับ ที่โดนแฮ็กไปที่ผมกำลังดำเนินการมาอยู่นะ ถ้าเห็นคลิปคลิปนี้นะครับ ยังไง กดไลค์หน่อย เอ้ยกดกด ติดตามให้หน่อยนะผู้ชมนะ กดติดตามช่องใหม่ให้หน่อยครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่างที่บอกอะผู้ชมอยากให้ช่องของเราเติบโตได้เร็วขึ้น อยากช่วยกันนะครับ ผู้ชม พิมพ์ที่คอมเมนต์ให้หน่อยนะ พิมพ์แฮชแท็กนะครับแฮชแท็ก คุณ พ่อจอย ให้หน่อยนะครับ หรือแฮชแท็ก คุณ คุณพ่อ คราฟให้หน่อยนะครับ การที่ผู้ชมช่วยผมพิมพ์คอมเมนต์คุณพ่อจอยคุณพ่อคราฟแฮชแท็กแบบนี้นะ นะครับ จะทำให้ช่องของผมช่องใหม่นี้นะครับ ขึ้น อยู่ในระบบประมวลผลของ Google ของ YouTube ได้เร็วขึ้นนะครับ ช่องของเราก็จะเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ และที่สำคัญผู้ชมการที่ผู้ชมกดไลค์นะครับ ผู้ชมแค่กดไลค์คลิปนี้นะครับ จะทำให้ YouTube เขามองว่าช่องของเรามีประสิทธิภาพสามารถดึงดูดผู้ชมได้ดีนะครับ ช่องของเราก็จะเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผม งั้นอย่างนั้นขอแรงนะผู้ชมนะ แล้วก็อวยพรนะครับอวยพรให้ผมกับพี่เจมส์ได้ช่องเก่ากลับมาเร็วๆด้วยนะผู้ชมนะ สำหรับเรื่องของอื่นๆไม่ใช่สำหรับเรื่องของอื่นๆพูดภาษาอะไรวะสำหรับเรื่องอื่นๆนะครับ ก็ก็คอมเมนต์มาผู้ชมคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมอธิบายเรื่องอะไรนะครับ ในระหว่างที่ผมยังกู้คืนคลิปเก่าๆกลับมาไม่ได้นะครับ ก็ก็เดี๋ยวคงจะอธิบายกันแบบง่ายๆแบบนี้แหละนะผู้ชมนะ ครับมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้เลยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบาย